ครูนกชวนมาทำตำขนุนกันนะคะ มีแกงขนุนตำขนุนนะคะ ขนุนนะคะ ขนมขนุนอ่อนนะคะเอาไป เราปอกเสร็จ ถ้าซื้อมาแบบที่เขาปอกให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะต้องเอามาต้มน้ำทิ้งหลายๆครั้งหน่อยก็ดีนะคะ เขาจะชุบยานะคะ แต่ถ้าเราเอามาทำเองก็ต้มให้มันเปื่อยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โขลกน้ำพริกเองนะคะ จะใช้พริกขี้หนูแห้งก็ได้หรือพริก ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใช้พริกแห้งพริกใหญ่เอานะคะ เกลือนะคะ โขลกเลยค่ะ ตำจนพริก ละเอียดดีแล้วนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ แม่สีเรือน โขลกทีละอย่างนะคะ อย่าโขลกทีเดียวหลายๆอย่าง แต่ถ้าใคร ไม่สะดวกที่จะใช้โครกแบบนี้ก็เข้าเครื่องเลยก็ได้นะคะ จะง่าย ใช้เครื่อง ใช้โครกไฟฟ้านะคะ ข่านะคะ สังเกตนะคะ เวลาครูนกโขลกพริกแกงหรืออะไรเครื่องแกงครูนกจะหั่น ให้เล็กๆ มันสะดวกในการโขลกนะคะ ค่ะ หอมแดงนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมก็เป็นกระเทียมไทยนะคะ กลีบเล็ก นี่คือถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าเป็นแผ่น เอาไปย่างให้หอมนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ครูก็แนะนำให้ใช้เป็นเต้าเจี้ยวได้นะคะ ถ้ามีถั่วเน่าแผ่นก็ เราก็เอาไปย่างให้ หอมๆนะคะ ค่ะ ก็ไม่ต้องให้ละเอียดจนแบบ เนียนๆนะคะ ประมาณแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาตำขนุนกันนะคะ นกใส่แคบหมูไปด้วยนะคะ จะได้เพิ่มรสชาติ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่จะ เอ่อ ถ้ามีก็ใส่ไปก็จะหอม ขนุนที่เราต้มแล้วนะคะ เราก็เอามาตำเลยค่ะ อ่า โขลกประมาณนี้นะคะ จะมาผัดกันนะ ก่อนที่เราจะผัดนะคะ เราก็ทอดพริกก่อนนะคะ ทอดพริกไว้ทานคู่กับตำขนุนนะคะ ร้อน ค่ะ ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมหอมดีแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ ผัดให้พริกเขาหอมๆก่อนนะคะ ให้ข้างบ้านจามก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่อย่างอื่นไป สงสัยข้างบ้านหลับไม่จามนะคะ ใส่มะเขือเทศค่ะ พริกแกงตัวนี้สามารถที่เอาไปทำน้ำพริกอ่องก็ได้นะคะ ผัดให้มะเขือเทศสุกก่อนนะคะ มะเขือเทศเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ขนุนลงไป ครูก็จามด้วย เสร็จแล้วมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ อย่าเยอะค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ บางคนไม่ไม่ทานปลาร้าค่ะ นี่ตำขนุนของกูก็เสร็จแล้วนะคะ กูก็ใส่ต้นหอมไป ผักชี ใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอยๆ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ตำขนุน สไตล์อาจารย์นก ปิดไฟ ตำขนุนของครูนกก็เรียบร้อยนะคะ รับรองว่าอร่อยมากค่ะนะคะ ตำง่ายๆ โขลกพริกแกงเองนะคะ เอ่อ ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะโขลกพริกแกงนะคะ การที่เราไปซื้อพริกแกงบางครั้งอาจจะไม่ เอ่อ ไม่สะอาดพอนะคะ แต่ถ้าเรามาทำเองเรารู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ กินก็ รู้สึกสบายใจนะคะ แกงไอ้ตำขนุนนะคะ ก็เรียบร้อย อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ทุกครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูนกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ